สวัสดีครับ
พวกเราสายเลือดวายมาประเทศนะครับชาวสายเลือดวายทั้งสี่คนนะครับ ก็มากับ The Last Episode นะครับ
ของพี่
นักเลงที่รักนะ
ถูกต้อง
My Dear Gangster
Oppa จะเรามาดูกันว่าเอ่อในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่ชิวกับน้องกายเขาจะลงเอยกัน
อย่างไร
แต่เขาก็ลงเอยกันกันได้ลงเอย
ลงโอยเหรอ
ลงเอยเหรอก็ลงเอยกันแล้วประมาณนึงแหละ แต่ว่ามันยังต้องมาเคลียร์เยเคนจิก่อนไงเคนจิเคนใจให้จบแล้วก็ป่าอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยไม่งั้นก็จะอยู่อย่างไม่มีความสุขอยู่กันดีๆไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ป่าต้องพูดให้ชัดนะขอย้ำว่าป่าทำอะไรป่าก็ต้องพูดให้ชัด
อืม
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ป่าสั่งอะไรหรือ
ยัง
แหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
แปะ
ปลาช่อนตัวใหญ่
ต้มยำ
น้ำใส
หนูชอบชอบ
โอมากาเสะเทปเทเบิลชั้นดี
หนึ่งสองสาม
จะลองชั้นเก่าอยู่นะ
อ่ะเปิดดิ
เปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้ว
อะไรมันหนึ่งสอง
ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับพาพวกพี่ไปสู่หนึ่งแสน sub หน่อยทุกคน
แต่ถ้าไม่อยากกดก็ฝากกดด้วย แต่ถ้ายังไม่อยากกดอีกก็ฝากกดด้วย
แต่เขาจะไม่อยากกดแล้วนะ
เฮ้ย
ที่ไหน
ที่ไหน
เร็ว
ที่ไหน
ต่อมา
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเดินออกมาแล้วไงต่อเดินออกมาแล้วไงต่อเร็วเร็วที่ไหนที่ไหน
เฉลยอาบอบนวดค่ะ
อาโคยมาแล้ว
ไม่ มันตอนนี้เป็นสระที่แบบเดินออกมาตอนนี้เป็นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำข้างหน้ายาวๆอาเท่งโทไม่ใช่เท่งโท
เท่งโท
เท่งโทเลยเหรอ
แล้วแต่ว่าใครพูด ถ้าเป็น ถ้าเป็นพี่เอกชัยก็อ่ะอ่ะส่งแท่งแต่จะเป็นของแท่ง
พี่เคนจิกำลังวางแผนฆ่าคุณไพบูลย์
ที่ไหนมึงพากูไปเลย
ไม่ไม่ให้พี่ไป
เขายังไม่ได้ลงมือตอนนี้พี่ หลังจากที่พี่ไปเคลียร์เขา พี่เคนจิกลับไปหาคุณไพบูลย์แล้วบอกความจริงว่าพี่ ไม่ได้ฆ่าพี่เคนจิ และตอนเนี้ย คุณไพบูลย์ให้พี่เคนจิเป็นมือขวาแทนแล้ว
มันได้ไปอยู่ในที่ที่มันต้องการแล้ว ไม่มีกูมาขวางแล้ว มันจะฆ่าป่าทำไมวะ
พี่เคนจิมันไม่ได้ต้องการแค่นั้นไงพี่ มันต้องการที่จะเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้อยากอยู่ใต้ใครอีกแล้วเพราะความคิดเสือของผม ผมก็เลยรู้ว่าเขาตั้งใจจะทรยศและจะฆ่าคุณไพบูลย์
เยี่ยม
เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะลงมือเมื่อไหร่ผมต้องรีบไปเตือนป่าให้ระวังตัว
คนเดียวที่คุณไพบูลย์จะฟังก็คือพี่ทิว
ได้งั้นเดี๋ยวกูไปเตือนป่าเอง
เดี๋ยวก่อนพี่ทิว พี่วอดครับ พี่วอดกลับไปก่อนได้เลยครับ ผมคุยกับพี่ทิวเอง
บอสกับอีกคนหนึ่งเขาเคลียร์กันเนี่ยเขาคู่กันเนี่ย
ยัง
ยัง
อ๋อ
กลัวไปแล้วไม่ได้กลับ
ก็เลยต้องจัดเด็กไทยก่อน
ใช่
สงสัยเฉย
สงสัย
เหี้ยอะไรขนาดนั้น
พี่ต้องกลับไปจริงๆเหรอ
ป่ามีพระคุณกับพี่ ตอนนี้ป่ามีอันตราย พี่ก็จำเป็น
กลับไปชดใช้บุญคุณอะนะ เมื่อไหร่มันจะหมด
มันเป็นเรื่องชีวิต เป็นเรื่องความเป็นความตายของป่า
ชีวิตแรกชีวิต
พี่ออกมาได้ไหมอะ พี่เข้าไป พี่ต้องเสี่ยงเอาชีวิตไปทิ้งอีกนะเว้ย ปัญหาก็ปัญหาของเขา เขาก็เป็นคนสร้างขึ้นมา พี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ไม่จริง เกี่ยว
พยานค่ะ
เพราะว่าพี่ทิวเป็นคนเอาเยเคนจิเข้ามาค่ะ แล้วก็ไม่ยอมฆ่าด้วยค่ะ
อืมใช่
อันเนี้ยพี่ทิวเต็มๆค่ะ
ห่วงแต่ผู้มีพระคุณของพี่
ยากจังเลยเธอแต่เธอพูดถึงการฆ่าคนเลยนะ
เข้าใจ
รู้สึกของผมอะ
เข้าใจ
ฮะ
แหมขอโทษนะทำอย่างกับที่ผ่านมาไม่ได้ฆ่าใครเลยดิ
ไม่เอาแค่สลบ บอกบอก
หมายถึงว่าอะไร
ไม่เขาไม่ได้จะฆ่าใครอยู่แล้วเลย
มึงว่าพี่ทิวไม่เคยฆ่าใครเลยดิแต่อยู่ที่นี่มา
เคยแหละ
ก็ไม่รู้แต่เคนจิอาจจะมีอะไรแบบมีก่อนหน้านี้อาจจะแบบเขาอาจจะรักกันมากก็ได้ก่อนที่จะมาผิดใจกันนะ เราก็ไม่รู้
แล้วแบบส่งเป็นจดหมายเตือนลายเตือนไม่ได้หรอปะคือแบบมันก็เอาตัวละ ตัวเองโผล่ไป
แต่เนี่ยคือคิดเหมือนกันว่า วิธีที่จะเข้าถึงป่าแบบป่าไม่ได้บล็อกเบอร์ไม่ได้บล็อก โซเชียลมีเดียปะ
ไม่รู้อะ
และที่
ไม่ยังไงทิวก็เป็นลูกรักที่ยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าป่าฟังอ่ะ
ไม่หนูเฟยเฟยคิดว่าทิวไม่ได้เข้าไปเพื่อเตือนอย่างเดียว
เขาไปช่วยด้วย
อืม
แต่
ต้องไปทำอะไรสักอย่าง
ก็ต้องหาตรงกลางไงบอกป่าแล้วฉันฉันพูดแล้วฉันก็จบ
แต่ป่าก็เลิศอยู่นะ เพราะว่าการที่ป่าสั่งให้ทิวไปฆ่าเคนจิอ่ะ แล้วเคนจิกลับมา ป่าจะไม่คิดว่ามันจะแก้แค้นป่าเลยหรอป่ายังรับไปเป็นมือขวาอยู่ได้อ่ะ
ป่าคิดว่า
ป่าก็เป็นคนเลิศ
ป่าก็ไม่ธรรมดาไง
บุญคุณความแค้น
เออ
เออมันเป็นอะไรที่ตอบแทนด้วยชีวิต
เออนั่นแหละ
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาวันนั้นน้องก็ตายไปแล้วไง
อืม
เหรอ
อืมสภาพคือนอนระเนระนาดแบบนั้นเดี๋ยวก็ตาย
นั่นคือเคนจิ
หมายถึงทิวเหรอ
ไม่ถึงใครนะ
หมายถึงทิว
อ๋อไม่
กับ
ติวกับป๋าไม่ที่ติวกับติวกับป๋าเข้าใจไอ้ part นั้นอ่ะเข้าใจเออแต่ part อื่นใดอื่นๆใดที่แบบ
part ทิวเคนจิ part ป่าเคนจิ
เอออะไรอย่างเงี้ยงง
เออ
พี่เคยสัญญากับผมแล้วไม่ใช่หรอว่าพี่จะเลิกอ่ะพี่จะทิ้งไว้ข้างหลังไม่ใช่หรออย่าทำแบบนั้นอีกเลยได้ไหม หัวร้อง
ใช่แต่แบบทิวสัญญาแล้วนะ
ก็ผิดสัญญา
ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา
อืมแล้วน้องจะอยู่ยังไงอ่ะ
จะอยู่ยังไงผมมันไม่สำคัญขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ถ้าพูดขนาดนี้เรื่องไปอะเสียใจมากเลยนะ
ก็ไปด้วยกันเลยจะได้ตายด้วยกันไม่ต้องมีใครห่วง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะกาย
แต่ก็สำคัญแต่ปาสำคัญกว่าพูดไป
ไม่ได้
ไม่ใช่พี่ก็ไม่ต้องไปไหนดิผมไม่ให้พี่ไป
ก็ได้ก็ได้พี่จะไม่ไปไหน
พี่พูดแล้วนะ
หลอก
ว่าพี่จะไม่กลับไปหาเมื่อวันพี่กัน
ไม่ได้นะทรมานตายห่าเลยอย่าหลอกนะสงสารน้อง
น้องพี่ทิวจะไม่ไปเหรอ
พี่จะไม่กลับไปแล้ว
โทรไป
เออโทรไป
เออเห็นไหม
พี่อยู่กับกาย
มันควรจะคิดตั้งแต่แรกแล้วไงวิธีเนี้ย
ไม่
ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ไปแค่เตือนเขาจะไป
ไม่เกิดขึ้น
อื่นด้วย
เขายังไม่คิดจะโทรเราแค่เราแค่คาดหวังให้เขาโทร
ถ้าพี่ต้องเลือก
พี่ต้องเลือกกายสิ
กายคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่
เราจากปากให้บุญ
แย่
แล้วพูดกันว่าที่สุดทำไม
แย่ที่สุดเหมือนอีเคนจิเมื่อกี้ให้ฟรี
ในชีวิตของผมเหมือนกัน
อืมถ้าน้องพูดว่าไหนเท่าไหร่นี้ยังไปอีกอะคือแบบถ้าฉันเป็นน้องฉันเสียใจชิบหายอะจนไม่อยากมองหน้าเลยอะ
หลับตาเลย
ไม่ใช่เธอไม่ต้อง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าเป็นกลอุบายแน่เลย
อืม ถ้าเธอเหมือนไหลตายอยู่เหมือนกันนะ
กลอุใช่ไหม
กลอุ
แล้วก็ตื่นเช้าแล้วหายไป
เออเนี่ย
ไม่เอานะฉันเกลียดมากการกระทำแบบเนี้ย
นี่ไงนี่ไง
พี่ขอโทษนะกาย
ไปดื้อๆยังดีกว่าทำแบบนี้นะ
ไม่แต่ถ้าถ้านอนท่านี้มึงยังไม่ตื่นตอนเขาลุกอ่ะเกินไปปะ
อืม
กูไม่ตื่น
อ่ะก็ก็จริง แต่มึงอยู่ท่านี้ไม่ได้แต่เขาอกบุ๋มพอดี
ต่อ
เกลียดอะ
หน้าอกคนเรามารับน้ำหนักได้เยอะอยู่นะ
โอ้หวำเข้าไปเหรอ
นมเหลือ เออนมเหลือข้างเดียวครับผม
ไม่ใช่อะไรทีนี้ตอนนอนเหมือนเคี้ยว
ต่อแล้วต่อจะไปนอนท่านี้กับใครได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะนอนไม่ได้เอาแค่เอามือทาบได้
ผมก็ยุบเหมือนกัน
พี่ทิว
ไม่เขาอยู่เขาอยู่ลูกเชื่อพี่นี่ไง
พี่อยู่นี่
นั่น
อืม
อืม
เอ้ย
อาหารเช้าป้าตามที่ฉันบอกป้าต้องเบรคฟาสต์ละป้า
ใช
โอ้ยอยากกิน่มาม่าเลยอ่ะ ก็เขาเคยทำมาม่าให้กินเธอ
อ๋อใช
โอ้ย
่
รอแป๊บนะ
กินมาม่าไหมวันนี้อยากกินเหมือนกันนะ
เออกินมาม่า
เนาะ
ฉันต้มให้
โอเค
ตื่นมาไม่เจอพี่
พูดไปกันแหละ
ตกใจเลยใช่ไหม โหลั่นเลย
<laughs> น่ารัก ช้อปปิ้ง
ไม่ต้องกลัวนะ พี่ไม่ไปไหนหรอก
โอ
โอ้ย
้ ย
น่ารักจ้ะ หน้าตาพี่ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย
พี่ยังกังวลเรื่องป่าอยู่เพราะว่ามีคนบอกว่าป่าเมียมาเลย
อืม
อันนี้คืนไหน
ป่าเมียมาว่าไง
เมื่อกี้
อะไรนะ
นี่คืออีกคืนหนึ่งแล้วปะ
ไม่ย้อนกลับย้อน
ไม่ใช่เขาคิดเขาคิด
คิดว่าเมื่อคืนทำอะไร
อืม โทรมาละ ใครอ่ะไม่เห็นชื่อด้วย เห็นปะ
ไม่เห็น เห็นแต่สั้น
เธอเบาเสียงหน่อยได้ไหมเสียงมันดัง
หมายถึงในซีรีส์
ใช่ ใช่ เสียงซ้ายเสียงมันดัง แต่ถ้านอนท่านี้ได้ทั้งคืนคือเก่งมาก
ทำไมอ่ะ
บ้าในชีวิตจริงไม่มีใครทำได้หรอก
ตื่นเช้ามาเป็นท่านี้เฉย
อ๋อ
ใครจะอยู่ท่านี้ทั้งคืน
ใช่ไง
อ๋อฉันฉันเคยเพราะเตียงมันแคบตอนนั้น
เฟรมไม่เฟรมไม่มีสิทธิ์พูดว่าตัวเองอยู่ท่าเดิมทั้งคืน เฟรมไม่มีสิทธิ์
ต่อฉันเคย
มึงไม่ได้อยู่ท่าเดิมคือมึงแค่หมุนกลับมาอยู่ท่าเดิม
นั่นคือครบรอบแล้ว
เอาเหรอ
ที่หนูตื่นมาแล้วหนูเห็นอยู่ท่าเดิมนั่น
คือฉันจำได้ว่าก่อนหลับอ่ะฉันอยู่ท่านี้ตื่นเช้ามาฉันก็เป็นท่านี้อ๋อแต่แต่ก่อนนั้นคือเขาเรียกว่า
วนแล้ว
มันเป็นเข็มนาฬิกาแล้วอาจจะเป็นรอบที่สอง
ใช่
ไม่ได้เพราะเตียงมันแคบแล้วเขาก็อยู่บนเตียงกับฉัน
โอ้ยมึงเอาเขาหมุนด้วย
อ๋อว่าละ
มึงพาหมุน
ลาก
อ๋อโอเค
แล้วกลับมาจุดเดิม
เขาทำอะไรบนเตียงมัว
หาเห็ดกิน
เขามาทำไมวะ มากวนอะไรมึงอีกเปล่า
กูกับพี่เขากลับมาพบกันแล้ว
นั่นป่ามาส่ง
หรือว่าเขาเรียกว่าเจนแบบเจนซีอะไร
เกลียดสลิดอ่ะ
สวยมากผมยาวถึงกลางหลังแล้วค่ะ
จริตดีมาก
จริง
เออรู้ปะใครตอบได้ยกมือ
โอ้โหนั่งเฝ้า
ป่า
ภูมิภูมิใจ
เลยไง
เลยเหรอ
เลย
เลยไง
กายกูมีเรื่องจะคุยกับมึงหน่อยอะกับมึงแค่สองคน
ก็นี่ไงก็กูสองคน
พี่แค่จะมาบอกกายว่าพี่อ่ะต้องแวะเข้าร้านหน่อยพอดีมีเรื่องจะคุยกับไอ้ตุลอ่ะกายเสร็จธุระแล้วอ่ะบอกพี่นะ
สวยสุดคณิตศาสตร์
เราสองคนไม่ได้ขึ้นมาบนนี้กันนานแล้วนะอืมปกติเวลาเรามีเรื่องอยากระบายหรือคุยกันเราก็จะขึ้นมาบนนี้เพราะมันเป็นที่ของเรา
อืม
เพราะแต่ก่อนกูก็ไม่มีที่ให้ไปนั่นแหละตรงไหนที่เป็นที่ของมึงมันก็เลยกลายเป็นที่ของเรา
ก็แรงอยู่นะ
แรงอยู่นะแต่มันก็จริงไง
ตอนนี้มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เข้าใจเลย
มึงมีที่ของมึงแล้วใช่ไหม
ใช่
กูอาจจะรู้ตัวช้าเกินไป ช้าจน คนที่อยู่ข้างๆมาตลอด อาจจะต้องหายไปจริงๆแล้วล่ะมั้ง
กูไม่ได้หายไปไหนหรอก กูกับมึงก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนี่แหละ เพื่อนที่เป็นห่วงกัน หวังดีต่อกัน มีความสุข เวลาที่เพื่อนมีความสุข ไม่ต้องทุกข์ใจ เวลาเขามีใคร แล้วก็ ไม่คิดอะไรมากกว่านั้น
ก็คือแฟนที่มีอะไรกันไม่ได้ป่ะอย่างเงี้ย
เพื่อนมันมีเพื่อนอย่างนี้อยู่อ้าวไม่เคยมีเพื่อนอย่างนี้สิ
ไม่ไม่ไม่ให้กูไหมล่ะ
บัวจ้ะ
แต่ถ้ามึง
เพื่อนที่เอากันไม่ได้หรอ
แล้ว
ขอร้องเถอะ
ก็ น้อมรับการตัดสินใจของมึงนะ
กูจะไม่เป็นเพื่อนกับมึงเหมือนเดิม
เอาละ
แต่กูจะเป็นเพื่อนที่ดีขึ้น
กูจะเป็นเพื่อนที่ดีกว่าเดิม
ถ้า
เพื่อนที่จะไม่ทำให้มึงต้องอึดอัด ป๋า มาสักทีนะ มึงก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของไอ้แก่ซะเหลือเกินนะ ทั้งที่มันเคยจะฆ่ามึงแท้ๆคุณธรรมมันค้ำคอมึงนักหรือไง
จะมีแต่เบิร์ด มันเลี้ยงไม่เชื่อง กูให้ชีวิตมึง ให้ข้าว ให้น้ำ แต่มึงไม่ไม่สำนึก
ให้ชีวิตกูร้อยแก่
โอเค
ชีวิตที่เหี้ยที่มึงให้กูมา เห็นกูเป็นแค่หมาตัวหนึ่ง คอยรับเศษอาหารจากมึง มึงไม่พอใจก็ทำลายทุบตี คอยลองมือลองตีนให้มึง ส่งมึงให้มีอำนาจ แล้วมึงหวังว่าสักวันหนึ่ง กูจะจงรักภักดีกับมึงเหรอ
กูพยายามว่ามึงเป็นหมาสองตัวแล้วกูมองไม่ได้จริง
ชีวิตที่เหี้ยแบบ
ไม่เคยต้องการ กูจะมาท้องที่ ถ้ามึงยิงป่า กูยิงมึงแน่
เออ เป้านิ่งอยู่ลูกยิงเลย
เออคิวจัดไปเลยสองคนจบ
ทิวขึ้นเป็นที่หนึ่ง
ยิงเป้าป่าเหรอ
ขาขา
อะไรวะเนี่ย ดูการ์ตูนอยู่เหรอ
อืมไม่เป็นไรแต่คุณลุงไม่ขึ้นแล้วช่วยก่อน
เฮ้ยระวังระวังเป็นเป้า
วนหาที่ตายนะมึงพี่
เอา
กาย
กูเหนื่อยอะมึง
เอาปืนมาให้กูดิกูยิงไม่หมดเลยเยอะ
เหลืออดได้ก็ยิงแม่ง
ยิงใครคะ
ยิงมึง
ทิ้งปืนเลย
ทิ้งอย่าพี่ มึงมาแทนพี่กูแล้วมึงจะเอาอะไรอีกวะ
แก้แค้นไงใครทำอะไรกับกูไว้กูจะจัดการให้หมดมึงโง่เองที่ปล่อยกูไปถ้ากูจัดการทุกคนที่นี่ได้ทุกอย่างที่นี่ต้องเป็นของกูของกูคนเดียว ไปเลย
เออใครมา
บอสบอสบอส
ไม่บอสก็ตุนแต่ตุนไม่น่าจะมีประโยชน์ขนาดนั้นใช่ไหมอาจจะเป็นบอส
ถือว่าป่า
โหปากก็ลง
บอสบอสบอสป่าลุกไม่ขึ้นแล้วลูก
เฟรมเรื่องนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
จริงป่าสามารถ
ตุนบอสป่าทายกันว่าเป็นใคร
ป๋า
เห็นปะเห็นปะอีเฟ
กูบอกมึงแล้ว
มึงน่ะมันดูถูกป่าคนอย่างมึงไม่เจริญหรอก
ไม่กู
ไม่อย่างมึงอ่ะไม่มีวันเจริญ
ไม่ไม่ได้ดูถูกแต่คือเอ้ยกูลืมคิดไปว่าเอ้ยเขาเป็นระดับป่าแสดงว่าเขาไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เออเขาก็ลูกลูกพญานามือ
นี่ไงมาแล้ว
วานมา
วานมา
มาเล่นเกมกัน
ได้ดิ
ต้องมีคนที่ไม่เล่น
อ้าวแล้วเจ๊ไผ่อ่ะ
อันนี้ไงสองคนนี้
เยอะแยะเลยอ่ะ
บอสกับตุนไงไม่เล่น
ไอ้วานเข้าเกมก่อนอย่าเพิ่งห่วงกิน
แล้วต้องเป็น offlane เด้อ
ได้
วัน offlane ไหวไหมอ่าถามก่อน
อะไรอ่ะ
โอเค
ตอนแรกวานแฮนฮิวใช่ไหมตอนแรก
ไปครับผมมาเลย
มีคนเดียวมากลางบ้างช่วยแก๊งด้วยทำทุกอย่าง
พวกเราได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งโลกจริง
ห้ามแพ้เลนนะ
และโลกเกมนี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่ทิวตัดสินใจเปิดร้านอาหารนี้เพื่อเป็นแหล่งรวมตัวของพวกเรา
มันน่ากินทุกอย่าง
ที่ที่เราจะอยู่ด้วยกัน หัวเราะไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน
ถ้าฉันยืนตรงที่พี่ทิวนะ แล้วไฟสาดขึ้นแบบเนี้ย
เปิดปั๊บ
ผี
คนก็เยอะปุ๊บเลยเนาะ
ถ้ามีไฟก็เหมือน
จริงพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะวันแรกคนเยอะขนาดเนี้ย
เยอะแค่วันนี้แหละ
ไม่ค่อยมีร้านแบบนี้ด้วยมั้ง คนเลยเห่อ
กายออกแบบร้านดีด้วยแหละเนี่ยคนเขาชมกันนะ
จริงเหรอใครชมบ้างอะ
พี่เอง
พอเลย
นี่ก็บอกกายแล้วว่าวันนี้ไม่ต้องมาช่วยพี่ให้พี่เหนื่อยคนเดียวก็พอ
ผมจะปล่อยพี่ทิวเหนื่อยคนเดียว
อุ้ย
ก็เราสัญญากันแล้วไงพี่
อย่าทำอย่างนี้นะ
ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาด้วยกัน ชีวิตแบบธรรมดาก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
แต่ชีวิตของพี่อ่ะก็เหนื่อยแบบนี้มาตลอด
อืม
ผมไม่ได้ทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้นเลย
เออกำลังจะถามเลย
เหนื่อยมาตลอดเลยอ่ะ
อืม
แล้วรู้สึกคิดผิดไหมที่มาเลือกพี่
รู้สึกสิ
หืม
เอ้า
พี่ไม่เคยได้ยินหรอ ที่เขาบอกว่า ยิ่งอันตรายยิ่งน่าเข้าใกล้
โคตรโหดโคตรอันตราย เอาแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้ลูก
พี่อันตรายแบบนี้ไง
ว้ายลูกอุ้ย
ผมเลยไปไหนไม่รอด
อ้ายเกินไปดู
ปิดร้านปิดร้านเลย
นี่ติดนิสัยรุนแรงมาจากพี่เหรอ
เราชอบไหมล่ะพี่นักเลง
ว้ายพี่นักเลง
ยิ่งกว่าชอบอีกครับ
ที่รัก
คุณแฟนนักเลง
คุณแฟนนักเลงที่รักอุ้ย
พี่หรอ
มันมีชั้นเชิงว่ะไอเด็กคนนี้มันมีชั้นเชิงว่ะ จริง
เฮ้ยไม่เป็นไรลูกทำต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น่าดูเงียบ
Take your time take your time
เฮ้ยอย่าปิดดิลูก
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยลูกค้ามันสวัสดิการลูกค้านะลูก
เกลียดเขาว่าสวัสดิการลูกค้า
การได้มองหน้าบาริสต้าหรือเด็กเสิร์ฟที่หน้าตาดีก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่ง จบไปแล้วพี่นักเลงที่รัก
ถูกต้อง
My Dear Gangster ใช่มีทั้งหมดตอนนี้ อี พี ที่สิบ
อี พี แปด
อี พี แปดมีแปด อี พี ไง
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
อืม
จบไปแล้วนะคะก็เป็นซีรีส์ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่
ก็
มีปิงทำให้เรามีความสุข
ใช่เห็นความหวานแหวว
ใช่
ความเข้ากันเคมีคู่กัน
มามองหน้ามินปิงอ่ะเพลินแล้วทั้งเรื่องเลยอะ
จริง
จริง
ทำไมดีอะ
ก็อย่างอย่างที่เคยบอกไปแหละคุณผู้ชม <laughs> คือจริงๆเออรอบที่รอบที่รอบที่หลายรอบ
พี่ลาน
อ่ะ
ก็คือมาดูมินปิงจริงๆอ่ะ
จริง
จากใจเออสำหรับพี่นะพี่ต้องขออนุญาตจริงๆเป็นความคิดส่วนตัวสำหรับพี่ก็คือ
อืม
อืม
เรื่องบทเรื่องอะไรพี่แบบว่า มันไม่รู้อ่ะ
บทบทมันน่าจะรีบมันด่วนไปหน่อยแหละ
ถูกใจอะ
มันหลายๆอย่างมันก็อาจจะมีแบบ
มันเบา
ไม่ใช่จริตพี่ลายไม่ใช่จริตพี่ลาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จริตหรอกเธอ มัน
ความหนักแน่นของเหตุและผล
ความหนักแน่นของเหตุการณ์ของอะไรอย่างเงี้ย
ในการกระทำของตัวละคร
ใช่
หลายๆอย่าง
เบาๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่โดยภาพรวมก็คือมันน่ารักที่พอแบบมีนปิงช่วงที่เขาแบบน่ารักกันอ่ะ มันก็คือแบบน่ารักไง
เออเออ
อืมก็นั่นแหละ
ใช่
อืมแต่ว่าตอนจบก็น่ารักดีนะ ชอบชอบธีมการที่ตั้งใจเปิดร้านเพื่อให้ทุกคนมาใช้เวลาร่วมกันอ่ะเออพี่ชอบนะพี่มันเป็นความอบอุ่นดีสำหรับพี่
เสียดาย เสียดายเจ๊ไผ่ไม่ว่าง
เออจริงคืออยากให้เจ๊ไผ่มาด้วย
จริงอยากได้เจ๊ไผ่อ่ะ
เออ
ไม่ใช่เจ๊ไผ่กำลังทำทำคดีอยู่
บ้าทำมาหลายเดือนแล้วนะเธอ คดีใหญ่
หลายวันเองยังไม่ใช่หลายเดือน
หลายเดือนแล้วรอบนึง
อ๋อหลายเดือนแล้วรอบ
หลายวันรอบนึงแล้วก็หลายเดือนอีกรอบนึง
อ๋อ
มันไม่มันต้องขยายไปสู่แก๊งมาเฟียหลายแก๊งไง
อ่ะก็ถูก
อ่าใช่เขาต้องตามหลายเรื่อง
น่าจะแบบคิวใหญ่
เพราะว่าเออเขาซัดทอดไว้ไง
อืม
เอ้ยเขาอาจจะแบบ
เขาเล่าให้หมด
เขาบอกเขาไม่ซัดทอดใครเลยไม่ใช่
ไม่ซัดทอดใคร
เขาเล่าเรื่องในวงการ
ความวงการไง
อืม
นั่นแหละ
อ่ะเราด้วยความเป็น อี พี สุดท้าย
อืมใช่
ค่ะก็ อี พี สุดท้ายเนาะก็อาจจะมีการแสดงอรรถรสที่รุนแรงไปบ้างนะคะ ก็ก็ขอขอโทษไปณตรงนี้ด้วยนะคะทั้งหมดทั้งหมดการแซวนั้นตั้งใจนะคะ แต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะเอ่ออะไรนะคะนะประทุษร้ายต่อซีรีส์นะคะก็คือเป็นอรรถรสแล้วก็เป็นการติเพื่อให้แบบเกิดการพัฒนาขึ้นในวงการซีรีส์นะคะก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ ถ้าใครคิดถึงก็อย่าลืมไปย้อนดูกันหลายรอบได้ทาง
ไอ
นะครับ แล้วก็ถ้าคิดถึงพวกพี่ๆก็มาสนุกกับ reaction พี่ๆชาวสายเลือดวายได้นะครับเองก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพี่ๆด้วยนะครับในทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะครับ Twitter TikTok แล้วก็ YouTube นะครับที่สำคัญอยู่ที่กระดิ่งปิ๊งปองนะครับถ้าพี่ๆนำความสนุกสนานมาฝากแล้ววันนี้ทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนเจอกับพี่ๆได้คอนเทนต์อื่นมากมายวันนี้สวัสดีครับ
ปิ๊งปอง สวัสดีครับ บาย